ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงความรักค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะคะ ของชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ก็วันที่นะคะสามารถที่จะดูได้ที่ช่อง description นะคะ ด้านล่างมีแบ่งวันที่ตามตะวันตก เอ่อ ถ้าดวงราศี แป๊บนึงนะรำคาญผมอะ <laughs> ถ้าดวงราศีนะคะ ก็ทุกคนสามารถที่จะแยกดูแบบแยกสถานะได้นะคะ โสดมีสถานะโสด โสดไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนมีคู่นะ แต่ว่าใครจะดูทุกๆสถานะเลยก็ได้นะคะ ก็ขอขายของสองนาทีนะ อย่าลืมสำหรับใครที่สนใจน้ำพริกนะคะ popular มากเลย มากจนแบบว่าแทบจะไม่ได้ดูดวงแล้วนะคะ มัน มันดื้อมากนะคะ ลองถ้าใครเปิดใจรับรองเลิศแน่ เห็นไหมนี่คือสีที่บี้ไม่ได้แบบว่าแต่งอะไรเลยนะ คือที่โพสโปรโมทนี้ก็คือเป็นกล้องแบบสดจริงๆนะคะ มันดื้อมาก อันนี้น้ำพริกที่บี้จะกินคือน้ำพริกหนังไก่กรอบนะคะ ชิ้นคือชิ้นไก่คือใหญ่ๆเลยนะคะ เห็นไหม เราให้แบบจุกๆอย่างนี้เลยนะ อืม กรอบมาก อืม มันดีมาก มันดื้อจริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ มีหลายน้ำพริกเลยนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้เนาะ โอ้ย ซีดมาก พอดีบี้เป็นคนกินเผ็ดมากนะคะ จะเผ็ดมาก เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง ก็สามารถที่จะสั่งได้เนอะ เพราะว่าเราทำ made to order เราไม่เอ่อค้างของนะคะ อืม แซ่บมาก แซ่บซีด ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ พื้นดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ใครอยากดูแบบที่บี้อัดคลิปนะคะ ก็ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะ จะเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โหยังซีดปากไม่หายเลยอะ มาค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Cups ค่ะ King of Wands Four of Wands ค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Six of Swords ค่ะ Five of Pentacles Two of Wands ค่ะ Death ค่ะ The Moon ค่ะ Ten of Wands ค่ะ อันนี้คือราศีสิงห์เนาะ Hermit ค่ะ King of Swords Ace of Swords ค่ะ The Star ค่ะ Five of Swords ค่ะ ไพ่ห้าดาบ Queen of Cups Six of Cups นะคะ Ten of Pentacles Queen of Pentacles ค่ะ จบด้วยไพ่ The Sun เมื่อกี้คือใครถ้าใครได้ดูสตอรี่นะ บี้ เหล็กหลุด <laughs> เพิ่งคือน้ำพริกมันกรอบมาก มันก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึง ก็คือไพ่นะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สำหรับคนมีคู่ก่อนเลยนะคะ คนมีคู่บี้มองว่า คนมีคู่เหรอ มันมีปัญหากันที่ เอ่อ บี้มองว่ามันเป็นปัญหาสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มันเป็นปัญหาที่ ที่เหมือนตัวคุณกับเขากับคนที่คุณดิวหรือว่าเป็นแฟนของคุณเนี่ย เคลียร์กันไม่ค่อยจบสักทีเลยอะเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังหรือว่าเป็นความปัญหาคาราคาซังอะเนาะ ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องของแบบมือที่สามไหมนะตอนนี้สิ่งที่บี้เห็นในหน้าไพ่ยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่ามันก็มีโปรเทนอยู่นะ เดี๋ยวขอถามหน่อยนะว่า โอ้ย เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามไหม อืมมันก็มีเกณฑ์แต่ว่าไอ้มือที่สามเนี่ยมันไม่ใช่มือที่สามที่มันเข้ามาใหม่อะค่ะ มันอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ คนที่ตัวคุณเองอะ บี้มองว่าคนที่คุณดิวด้วยหรือคนที่คุณเป็นแฟนเนี่ยอาจจะเอ่อผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีแฟนแล้วก็อาจจะยังเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังไม่จบกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขายังคงต้องติดต่อกันอยู่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีลูกด้วยกัน มันก็เลยทำให้ มันไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองอาจจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยจะต้องใจกว้างมากพอนะอะไรอย่างเงี้ยที่ให้เขาแบบยังคงติดต่อกับครอบครัวของเขาอยู่ หรือว่ายังคงต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันน่ะนะคะ บางทีเขาอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกัน หรือว่าต้องรับผิดชอบค่าเทอมลูก หรืออะไรใดๆธุรกงธุรกิจอะไรร่วมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้ที่อาจจะกลับเข้ามาวนเวียน แล้วก็ชาวราศีสิงห์คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่า ตัวคนของคุณนะคะเขาแบบจะมีความหวั่นไหวอะไรไหมหรือว่าคือจะไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะแบบยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวของคนของคุณว่าเขาจะไปหวั่นไหวอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบคุณก็ยังคงรู้สึกว่าแบบเออเขา มันแบบทำไมต้องติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเออคนคนนี้อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าของแฟนคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ เขาติดต่อกันและเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่สบายใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่สิบ สิบไม้เท้าแล้วก็เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยสบายใจเลยในการที่คนรักของเราติดต่อกับคนคนนี้เราอาจจะมีการแบบเออขอร้องให้เขาแบบเออไม่คุยกันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพูดแล้วพูดอีกอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วก็เราอาจจะมาเจออีกครั้งนึงว่าเออมันก็เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่หวังว่าตัวราศีสิงห์คุณค่อนข้างเหนื่อยกับความสัมพันธ์หรือว่าเหนื่อยกับการที่ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะแบบมันเหนื่อยเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยกับกับการที่ handle หรือว่าการแบกรับความรู้สึกอะไรต่างๆมากมายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณพยายามแล้วอะค่ะไม่ใช่ว่าแบบงี่เง่าจู้จี้จุกจิกนะแต่ว่าคือพยายามไม่คิดอะไรแล้วหรือพยายามที่จะแบบ ไม่น้อยใจกันเกินไปพยายามที่จะเข้าใจว่าเออเขาทำงานนะเขายังต้องติดต่อกับใครหรือว่าเขาก็มีวิถีของเขาคือพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีว่าเออเขาคงแบบไม่ได้อะไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ไอ้ความมองโลกในแง่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือคุณก็รู้สึกว่าอยากจะให้เขาอ่ะมีความคิดได้เองบ้างคือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องบอกเขาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือคุณมีความแบบบางครั้งมันก็นอยอ่ะแบบบางอย่างที่เราเคยขออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งคุณก็คิดว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะขอนะอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีคุณก็ควรที่จะมีวิจารณญาณหรือว่ามีกระจิตกระใจที่จะทำให้เราเองไหมคือมันมันรวมได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะแบบในชีวิตประจำวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่คุณเคยขอเขาคนรักของคุณน่ะแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่คือคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะเหนื่อยนะคะในการที่ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้หรือว่าในการที่พยายามนะคะแบบแบกรับความรู้สึกของตัวเองอะที่จะให้ความสัมพันธ์อะมันไปต่อได้แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากเกินไปนะในการที่จะแบกรับอะไรต่างๆแล้วก็บางทีมีมองว่ามันเป็นเรื่องของแบบยิ่งคนของคุณอะเขาเป็นคนที่สันโดษนะบางทีเขาเวลาเขาทำงานหรือว่าเขามีกิจกรรมอะไรหมกมุ่นอะไรในชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจตัวคุณสักเท่าไหร่คือคุณรู้สึกว่ามีแฟนมันก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็น้อยอกน้อยใจบางทีก็รอแมสเซจตอบคือแบบบางครั้งเราก็บอกเขาว่าเอออย่าหายไปได้ไหมหรือว่า ตอบให้มันดีกว่านี้ได้ไหมตอบให้มันเยอะกว่านี้ได้ไหมหรือว่าโทรหากันบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจอกันบ่อยขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือ คุณพูดไปอ่ะมันเหมือนแบบ คุณพูดไปก็เท่านั้นน่ะคือบางทีเขาก็แบบ ไม่ค่อยตอบสนองสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าบางทีแบบ เขาไม่ค่อยอะไรกับเราอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ยังไงอะ เราก็ไม่อยากที่จะแบบ บังคับเนาะเราก็อยากจะให้เขาแบบคิดเองได้บ้างอะไรแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมค่ะ โอ้ my god ขอพลังงานไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะแล้วเขา Romantic Angel จะบอกอะไรบ้าง เออเออมันมีการ attraction unrequited love จริงๆด้วยคือพี่มองว่าตัวคุณเองอ่ะก็รู้นะราศีสิงห์คือหมายถึงตัวคุณเองก็รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็พยายามมองโลกในแง่ดีว่าแบบเออเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเดี๋ยวสิ่งที่เราแบบพยายามมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยวันนึงเขาก็คงจะเห็นความดีของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็เชื่อมั่นว่าคนคนนี้คือคือคู่ของเราอะไรเงี้ยคุณอยากจะใช้ความอดทนในการประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปเนาะ The Sun เป็นยังไงคะ เพราะว่าตัวเอ่อที่รักชาวราศีสิงห์เองอะคุณมองเอ่อถึงการมีอนาคตร่วมกันเนาะบางทีถามว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าไหมมันก็อาจจะมีเกณฑ์สำหรับบางคู่นะคะที่แบบยังคงคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้อยู่อะไรเงี้ยหรือว่าบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องของความเป็นเด็กก็ได้หรือว่าเรื่องของการหาเงินอะไรเงี้ยคือคุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีนะบางคนถึงไม่ถึงขั้นแบบยังไม่ทำงานอะไรเงี้ยคือแบบคุณอยากให้เขาอะมองเห็นถึงอนาคตคือมันเป็นความรักที่แบบ ค่อนข้างมองอนาคตยากอะค่ะแล้วก็คุณก็อยากจะโฟกัสในปัจจุบันแต่ว่าในอนาคตคุณก็อยากมีอนาคตแล้วก็มีชีวิตร่วมกันกับเขานะถ้าหากว่ามันเป็นไปได้แต่ว่าคุณก็อยากให้เขาเนี่ยมีความที่จะ active มากกว่านี้ในการที่แบบ คิดเยอะมากกว่านี้ในเรื่องของอนาคตหรือว่าบางทีทำเพื่อเรามากกว่านี้อะไรเงี้ยคือบางครั้งการที่เราคบใครสักคนหนึ่งอะค่ะบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเออ เราเราคบกับเขาแบบไหนเนอะโดยเฉพาะบี้เชื่อมั่นนะว่าคนที่เข้ามาดูอยู่อะแบบส่วนมากเลยนะคะมักจะเป็นคนที่อายุมากกว่าสิบแปดหรือว่าประมาณสิบแปดปีขึ้นไปเนาะก็จะมีวุฒิภาวะพอสมควรนะในเรื่องของความรักบางทีโดยเฉพาะเวลาเราโตมาค่ะบางทีเราเราไม่ได้มองความรักเหมือนเด็กๆใสๆแค่แบบว่าเรารักกันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีการที่เราคบใครสักคนนึงเนาะถ้าเราไม่ได้อยากเสียเวลามากเกินไปบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเขามีแบบ เขามีเวลาให้เราไหมเขา มีใจให้เราหรือเปล่าหรือว่าเขาเขามีกระจิกกระใจให้เราบ้างไหมหรือว่าเขาแบบ เออแค่คบไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ มันก็ไม่โอเคอะถ้าหากว่าเราแบบ คบกันไปแค่วันๆบางครั้งเราก็ต้องดูอนาคตด้วยนะว่ามันมันจะไปต่อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากอยากฝากนะคะอยากฝากไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าจะคบกับใครหรือว่าจะคบกับเขาเนี่ยก็ดูดูดีๆละกันเนาะว่าเขาอ่ะแบบอยากมีอนาคตร่วมกันกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบถ้าเขารักเราจริงๆอ่ะบี้เชื่อว่า เราบางทีเราไม่จำเป็นต้องมาดูหมอก็ได้นะเออแล้วถ้าเกิดเขารักเราจริงๆอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีคำถามอะไรให้มันมากอะบางที nobody perfect มันไม่มีใคร perfect หรอกแต่ว่า เออเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขาได้แล้วว่าเราว่าเราจะฝากอนาคตให้กับเขาได้ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยให้เราพยายามให้เราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกินไปเนาะโอเคนะคะที่รักชาวราศีสิงห์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ไว้เจอกัน episode หน้าเนอะสำหรับคนมีคู่แล้วก็คนคนไม่ชัดเจนนะคะคนไม่ชัดเจนขึ้นไพ่ Hanged Man บวกกับไพ่ of Cup ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณพยายามในเรื่องของความรักเนี่ย เอ่อ กับคนคนนึงอะนะคะพยายามที่จะห่วงใยพยายามที่จะแบบรู้สึกว่าสักวันหนึ่งแบบเขาจะหันมามองคุณบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยคือบี้มองว่าความพยายามอะมันค่อนข้างทำร้ายคุณเพราะว่ายิ่งคุณพยายามเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้สึกว่าเออคุณไม่มีคุณค่านะคะสำหรับราศีสิงห์คุณยิ่งวิ่งไล่ตามความรักเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเอามาน้อยอกน้อยใจอยู่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาทำกับคุณได้คือบางทีคือบี้มองว่า จริงๆนะให้คุณเปิดหูเปิดตาดีๆนะชาวราศีสิงห์จริงๆแล้วเขาต้องการคุณในชีวิตจริงๆหรือเปล่าที่ผ่านมาเขาเคยให้ความหวังคุณไหมหรือว่าตัวคุณเองแบบ ก็แค่รักเขาอะคือแบบเต็มใจที่จะรักเขาเอาจริงๆ มนุษย์อะค่ะมันย่อมมีกิเลสอยู่แล้วรักโลภโกรธหลงคือต่อให้คุณจะบอกว่า คุณรักเขาแบบไม่คาดหวังอะไรคือในใจทุกๆคนอะมนุษย์ทุกๆคนเวลาเราทุ่มเทอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้อง คาดหวังอยู่ดีอะนะคะ untraditional love มันมีไหมความรักที่มันไม่คาดหวังมีค่ะแต่ว่ามันหาได้ยากนะคะในมนุษย์ที่ยังมีความรักโลภโกรธหลงอยู่อะไรเงี้ยท้ายที่สุดแล้วอะค่ะมนุษย์ต้องการเป็นที่รักมนุษย์ต้องการเป็นคนที่เรารู้สึกสำคัญเสมอเนาะพอเวลาเราอยู่กับใครสักคนนึงแล้วเราไม่เคยได้รับความสำคัญอะไรใดๆกลับขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจหรือว่า คุณมีสติมากขึ้นคุณก็จะคิดนะว่าเราจะทนกับคนคนนี้ไปอีกนานแค่ไหนความรักเหมือนกับ คือเอาจริงๆนะคือพี่มองว่าชาวราศีสิงห์คนโสดไม่ชัดเจนเนาะคือตัวคุณเองอะค่อนข้างขาดความรักนะหมายถึงอะไรเหมือนความรักที่มีให้กับตัวเราเองอะคือคือเข้าใจไหมว่าคุณต้องการคือเท่าที่พี่ดูอะเหมือนคุณทำความดีเพื่อเขาคือคุณต้องการคำตอบว่าสรุปเขาจะเอายังไงกับสถานะนี้คุณต้องการความชัดเจนคุณต้องการ แบบสถานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณส่งความขาดให้ไปอะคือหมายถึงอะไรหมายถึงว่าขนาดตัวคุณเองคุณยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารักตัวเองคืออะไรถ้าเกิดว่าตัวคุณรักตัวเองมากพออะ คุณคงไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบวิ่งไล่ตามความรักหนักมากขนาดนี้อ่ะ เออ แล้วก็พอเวลาคุณวิ่งไล่ตามความรัก คุณก็เหนื่อยเองอะไรเองอย่างเงี้ย พอคุณรู้สึกไร้คุณค่าเนี่ย คุณก็รู้สึกมานอยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือบางครั้งก็รู้สึกว่าเออทำไมเขาถึงแบบไม่ยอม เอ่อสานความสัมพันธ์กับเราสักทีนะ ใน episode นี้บี้ก็ยังมองว่ามันมันยังไม่ได้คำตอบอะไรนะคะ Unrequited Love บี้มองว่าเรารักเขามากกว่าที่เขารักเรา และตัวเราเองก็รู้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะออกมา เราเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้รักตัวเองมากพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณส่งความขาดให้กับเขาไป หมายถึงว่าคุณก็ต้องการความรักจากเขาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณให้เขาไปคือคือคนมันดูออกอะค่ะว่าแบบเราเราทำเพื่อเขาเพราะว่าเราหวังอะไรบางอย่างไม่หวังให้เขามารักเราหรือว่าหวังให้เขาแบบรู้สึกกับเราบ้าง คือมันไม่ได้แสดงออกโดยแบบโดยความการมีความสุขจริงๆอะมันมีความนอยมีความแบบลำบากใจมีอะไรอยู่ตรงนั้นเยอะแยะมากมาย คือถ้าเราถ้าเรารักเขาแบบ untraditional love จริงๆอะเราจะมีความสุขนะ เวลาเรารักใครโดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนจริงๆ แต่ว่าเท่าที่พี่ดูดูจากราศีสิงห์คือเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยจนหมดแรงที่จะทำอะไรเลยด้วยซ้ำเนาะอ่ะสำหรับคนโสดนะคะ โสดสนิทเลยนะคะไพ่แฮงแมน คือพี่มองว่าคนโสดสนิทน่าจะเป็น feel อารมณ์แบบนึกถึงคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆคือเหมือนเอาจริงๆถามว่าจะให้กลับไปไหมก็คงกลับไปไม่ได้แล้วนะคะ ขึ้นไพ่แปดดาบนะคะ ในคนโสดเนาะ ถ้าจะให้กลับไปถามว่าจะกลับไปไหมก็ไม่ได้กลับไปหรอก แต่ถามว่าลืมไหมยังไม่ลืมนะคะ ทางทั้งที่ก็รู้ว่าเขาอ่ะแบบทำกับเราไว้เจ็บหนักอยู่พอสมควรเนาะ แล้วก็เขาคนนี้แบบคือมันถูกแล้วอ่ะ คือเราเราค่อนข้างมีเหตุผลนะ แล้วก็มองอนาคตที่ชัดเจนว่าแบบเออความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันไปกันไม่ได้หรอก มันเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราและเขาเนี่ยมันเหมือนกับ มันก็ยังคงต้องใช้ชีวิตไปอ่ะ แบบหมายถึงว่าเราต้องมีอนาคตที่อยู่กับคนที่เขารักเรา แล้วก็อยากที่จะไปต่อกับเรา แต่ว่าในตัวเขาเองอะค่ะ คือเรารู้นะว่าเขาไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขา แต่ว่าเราอะรักเขามากๆ แล้วทีเนี้ยการที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะเดินออกมานะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าถ้าอยู่ต่อไปแล้วมันไร้คุณค่า ก็ออกมาจะดีกว่า หรือว่าจริงๆแล้วก็เข้าใจอะค่ะว่ามันจบกันแบบนี้แหละมันดีแล้ว แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะมันก็ยังมีความคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ คือมันรู้สึกว่ามันยังณตอนนี้คุณยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ คุณยังเอ่อ move on ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณยังมีความรู้สึกคิดถึงอยู่นะคะ แบบณตอนนี้บี้มองว่าคนโสดคุณอาจจะยังยังไม่มีใครนะคะ ยัง move on ไม่ได้ แต่ว่าเอ่อไพ่ Ten of Wands กับไพ่ The Sun แต่ถ้าคุณ move on ได้เนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยจะจะดีขึ้นนะคะ จะพบแสงสว่างเนาะ คือช่วงเวลาเนี้ยมันเป็น episode ที่คุณจะต้อง พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ฝ่าฟันมันไปให้ได้อะค่ะ ขึ้นไพ่ Judgment ขึ้นมา มันคือสิ่งที่เหมือนโชคชะตาหรือว่าสิ่งที่จักรวาลเขา แบบเหมือนเป็นบทพิสูจน์อะให้คุณต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้จริงๆนะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณฝ่าฟันมันไปได้ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ บอกแล้วว่าถ้าคุณผ่านจุดๆนี้ไปได้ คุณจะได้พบแสงสว่างของชีวิตคุณเนาะ อันนี้มันเหมือนเข้ามาเป็นบทเรียนนะคะ ให้กับคุณได้เรียนรู้เนาะว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะว่าความรักมันไม่ได้แบบสมหวังเสมอไป หรือว่าความรักมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราคาดหวังได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันไม่จีรังยั่งยืนเนาะ มีมีเกิดก็มีดับ แล้วก็มีแบบ คือเอาจริงๆบี้เริ่มอ่านไพ่แบบในการปล่อยวาง เพราะว่า ก็อยากจะให้ปล่อยวางแหละ เออ อยากจะให้ปล่อยวางจริงๆ แล้วก็บี้มองว่าจริงๆ หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ย มันจะทำให้คนโสดราศีสิงห์อะค่อนข้างปล่อยวาง ในเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ บทเรียนครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำให้ชาวราศีสิงห์ได้ได้เติบโตมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะคะ ที่รักเรื่องราวเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน episode หน้าแล้วกันเนอะ มาอัปเดตความรักกันอีกทีนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe พี่บี้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปของบี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลย เอ่อ อยาก ซื้อของสนับสนุนช่องบี้นะคะ ก็ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการตอบรับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย